สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุ่มแรนดอมนะคะ มาดูว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณนะคะ หรือว่าพลังงานของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณที่คุณอยู่เป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ นี่จะเป็น อี พี ที่สองนะคะสำหรับช่อง bowe สองแปดเก้า นะคะ ในเรื่องของพลังงานเจ้าที่นะคะ หรือสถานที่ที่คุณอยู่หรือว่า energy รอบตัวนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไพ่ให้ สอง สาม เด็กนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเริ่มกันที่เด็กนี้ก่อน อ่า ขออนุญาตครูบาอาจารย์ หรือว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ รอบตัวคุณนะคะ อ่า อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณขอให้เปิดเผยออกมาผ่านไพ่เด็กนี้นะคะ อ่า ปริญญาเหรอเนี่ย อะไรขึ้นมา ความสำเร็จนะคะกำลังจะเกิดขึ้น สถานที่ที่คุณอยู่บริเวณนั้น หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้น สาลิกาลิ้มทอง คนที่มาเจอคลิปนี้ หมอโบต้องบอกเลยว่าคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ มีเสน่ห์นะคะ หรือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ บางคนเพิ่งไปแบบว่ารับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างมานะคะ เออ สาลิกา <laughs> คุณมีเขาเรียกว่า จักระที่ห้าดีมากนะคะ หรือว่าเป็นคนแบบวาจาวาจาประกาศสิทธิ์เหรอ เออ พูดอะไรก็ดี มีคนคล้อยตามอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี ความสำเร็จนะคะ แล้วก็บริเวณนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ที่กำลังสื่อสารถึงคุณนะคะ ขอให้เผยออกมาเลยนะคะ ปลดล็อกค่ะ คุณกำลังจะปลดล็อกกับอะไรบางอย่างนะคะ อ่า กุญแจ ไม่มีกุญแจเข้าบ้านเหรอ <laughs> อะไรต่อ ความเศร้า เดี๋ยวนะ การรอคอย คุณรอคอยที่จะปลดล็อกบางอย่างนะคะ สถานที่ที่คุณอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้าง คุณ สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยดีนะ หมอบอกว่า ดีในเรื่องของ อ่า อาชีพ ดีในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ทำให้คุณได้ปลดล็อกนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ แต่ energy หรือว่าพลังงานแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนั้นก็คือว่า มันมีบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับการรอคอย นะคะ แล้วก็ความเจ็บปวด นะคะ เขาอาจจะอยากให้คุณนะคะ อ่า ทำบุญหรือว่าอุทิศส่วนกุศลให้ก็ได้นะคะ เออ แถวแถวนั้นนะคะ เออ เห็นไหม รอคอยที่จะ waiting รอคอยที่จะไปอ่ะนะคะเออรอคอยให้คุณไปปลดล็อกก็ได้คำว่าปลดล็อกคืออะไรมันมีความเจ็บปวดอยู่ในนั้นนะคะคุณอาจจะแบบว่าอุทิศส่วนกุศลให้นะคะเออหรือว่าส่งพลังงานแสงสีขาวให้เขาอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขา แบบว่าหายจากความเจ็บปวดนะคะอืมขอดูหน่อยนะคะ เข้าเจาะลึกเลยแล้วกันว่าที่ที่คุณอยู่นะคะกำลังสื่ออะไรถึงคุณนะคะถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการรอคอย ถ้าเป็นตัวของคุณเองนะคะที่ที่คุณอยู่เนี่ย คุณเห็นแนวทางคุณเห็นอะไรนะคะมันเป็นจังหวะของคุณ มันคุณรู้ว่าคุณจะใช้สิ่งที่คุณมียังไงเพื่อที่จะปลดล็อกกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ อ่า จริงๆด้วยอิสรภาพ ทำไมอ่ะ อ่ะขอดูต่อ รอคอยเวลา ทำไมต้องเป็นแบบว่า หมดเวลาเกี่ยวกับเวลา นะคะมีบางอย่างรั่วไหลหรือเปล่าในบ้านของคุณนะคะอย่างเช่นมีของผุผะผุอะไรนะปลักหักพัง หรือ จานแก้วหรืออะไรแตกหรือสิ่งที่มันไม่จำเป็นคุณจะต้อง เอาออกไปทิ้งได้แล้วเคลียร์รูมเคลียร์ เคลียร์สถานที่ให้มันแบบว่าไม่มีของที่หักหักพังๆอยู่ในที่ของคุณเพราะว่ามันไม่ดีอ่ะเออมันเป็น โง่เฮงหรือว่าฮวงจุ้ยหรือว่ามันไม่ไม่ช่วยเสริมดวงดีของเราอะไรที่มันหักที่มันพังที่มันต้องซ่อมที่คุณไม่ได้ใช้เอาออกไปนะคะเพราะมันจะถ่วง นะคะและไม่ไม่ทำให้เราไปถึงวันนั้นได้นะคะแล้วมีบางอย่างที่คุณจะต้องเอาออกไปทิ้งอ่ะรอคอยการเป็นอิสรภาพ อะไรล่ะขอดูหน่อยสิ อ่ามีบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นแบบว่าอยู่หิ้งพระของคุณหรือว่า จริงเหรอเอ่ออะไรนะสิ่งที่ หักนะคะหรือเป็น ไม่ใช่เหล็กไม่ใช่อะไรเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น เป็นกรอบพระเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอยู่ในห้องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หักที่อะไรต้องเอาออกไปปล่อยหรืออะไรที่คุณเคยบูชามาแล้วคุณไม่ได้ระลึกถึงแล้วคุณรู้ว่าคุณไม่ไม่ไม่ได้แมทไม่ได้ใช่แล้วคุณจะต้องแบบ อ่าปลดปล่อยออกไปอ่ะนะคะเอาของไปปล่อยออกอย่างนี้นะคะหรือเอา เอาไปไว้ที่ที่ถูกที่ที่ใช่แล้วกันอย่างเงี้ยนะคะ เออที่ที่คุณอยู่คุณเคยอธิษฐานอะไรแล้วใช่ไหม เออคุณเคยถึงคุณเคยพูดกับเขาคุณเคยอธิษฐานกับเขาแล้ว เกี่ยวกับสิ่งที่คุณอยากได้ เกี่ยวกับสิ่งที่คุณร้องขอโดยเฉพาะชัยชนะนะคะ อืม แล้วคุณก็ได้แล้วด้วยนะคะ การไขว่คว้าดาวหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ได้แล้วด้วย เออ เขาก็ส่งเสริม เขาก็ให้คุณดีอยู่นะ อืม ให้คุณดีอยู่ แต่ทีนี้มันหมดเวลา อาจจะต้องต่อเวลากับบางเรื่องนะคะ อาจจะต้อง อ่า ถ้าไม่แบบว่าเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างใหม่นะคะ ก็อาจจะต้องแบบ ซ่อมแซมรอยรั่วบางเรื่องนะคะ เกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าบ้านคุณ นะคะ คำว่าอิสรภาพคืออะไรคะ ขอดูหน่อย ผลิบาน คุณจะหมอบอกว่าคุณได้เป็นอิสระนะคะ กับสิ่งที่คุณเจ็บปวดมานานด้วยหนึ่งเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคุณหรือความเครียด คุณดีขึ้นเยอะนะ คุณดีขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรือความเครียดของคุณนะคะ คุณเป็นอิสระจากตรงนั้นนะคะ เออ เพราะว่ามันกำลังดีขึ้น นะคะ บางคนอาจจะแบบว่า หาต้นไม้นะคะ หาต้นไม้ดอกไม้นะคะ ไปปลูกที่ที่คุณอยู่บ้างนะคะ เสริม เสริมพลัง นะคะ มันเป็นพลังธรรมชาตินะคะ พวกต้นไม้ใบหญ้า พวกน้ำ พวกอากาศ ดังนั้นถ้าเราอะพยายามมีอะไรหมุนเวียนนะคะ อยู่รอบตัวเราแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณ มี energy นะคะ คือมีพลังของชีวิตน่ะ อืม แล้วเสริมเสริมชะตาเราไม่ใช่สิ เสริมความปังของเราด้วยนะคะ เข้ามาที่ฐานของคุณสำเร็จผลนะ กับสิ่งที่คุณขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งที่คุณไปบนมาไปขอมานะคะ ทีนี้ เราจะมาดูว่า คนที่มาเจอคลิปนี้ ตอนนี้ตัวของคุณเองเป็นพลังงานแบบไหน กำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ คุณรู้อยู่ว่าอะไรกำลังจะเข้ามานะคะ คุณเป็นคนที่เก่งขยันทำงานเก่ง เป็นคนที่มีเซนส์แรงด้วย บางคนก็ทำงานสายนี้แหละนะคะ สายเกี่ยวกับการครีเอทีฟ หรือสายเกี่ยวกับการแบบใช้จิตสัมผัสนะคะ หรือว่าการบริการนะคะ หรือว่างานที่เกี่ยวกับ healing ช่วยเหลือผู้คนก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ เป็นคนที่มี พรสวรรค์หลากหลายนะคะ พรสวรรค์หลากหลาย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟ whatever ธาตุไม่เกี่ยวนะคะ อืม ขอดูหน่อย ตอนนี้ energy ของคุณก็คือ ว้าว ดีมาก พลังงานของคุณดีมาก แล้วก็เป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ บางคนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะคะ อาจจะเป็น พญานาคนะคะ พระแม่ปารวตี หรืออะไรขึ้นมาช่วงนี้เยอะมากนะคะ ช่วงเวลานี้ดวงของคุณ คุณอาจจะไปดูที่ไหนมา เฮ้ย ดวงชงปีนั่นราหูไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ แต่พลังชีวิตของคุณดีนะคะ คอยไกด์อะไรบางอย่างให้คุณอยู่เสมอ โดยเฉพาะ inner self ภายในของคุณนะคะ เออ ขอดูไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนก็พอ ภายในหนึ่งเดือนนี้ เพราะว่าคลิปนี้หัวข้อนี้หมอโบจะทำทุกเดือนนะคะ ว้าว ภายในหนึ่งเดือนนี้ The Sun มาค่ะ ปาฏิหาริย์ชื่อเสียงโชคลาภสุขภาพที่ดี การกำเนิดบางสิ่งบางอย่าง ไม่รู้ใครจะแต่งงานหรือเปล่า จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น จะมีโชคลาภนะคะ แต่สุขภาพจะต้องระวังโดยเฉพาะเรื่องสายตาเหรอ ของเหลวในร่างกายสายตา คุณจะต้องพักผ่อนเยอะๆนะ สุขภาพขึ้นมาเตือน ภายในหนึ่งเดือนนี้จะประสบความสำเร็จมากนะคะ เออ ไม่ว่าคุณอธิษฐานสิ่งใดนะคะ manifest สิ่งใดก็ตาม คุณจะได้ในสิ่งที่คุณอธิษฐาน The Sun มา อันนี้ Page of Cup มา ความปาฏิหาริย์มันมีในนี้ ข่าวดีกำลังจะมาในเร็ววันด้วย น่าจะก่อนหนึ่งเดือนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องอะไรคะ เรื่องงานนะคะ รองลงมาเป็นความรักนะคะ ความรักก็ดีมากนะคะ บางคนกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นโสดก็จะเจอคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำ หรือว่าคนที่มีคู่อยู่จะมีข่าวดีเช่นกันค่ะ สำหรับในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะสื่อสารกับคุณ อ่ะ เดี๋ยวนะ เลขมงคลของคุณมีเลขสอง เลขหนึ่ง เอ่อ เลขสอง เลขหนึ่ง เดี๋ยวนะ อืม มีเลขสองกับเลขหนึ่งอะขอดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณนะคะ เป็นยังไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และหรือครูบาอาจารย์ประจำตัวของคุณนะคะ ก็วนเวียนอยู่รอบตัวคุณ วนเวียนอยู่รอบตัวคุณนะคะ เออ แล้วก็คุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะคะ คุ้มครองคุณอยู่ด้วย สังเกตตัวเองบางบางครั้งคุณจะเป็นแบบยุ่งเหยิงนะคะ คุณทำงานหนัก คุณยุ่งเหยิง คุณไม่ค่อยมีเวลา เขาจะมาในลักษณะของการเตือนคุณนะคะ ไม่มีอะไรร้ายแรงเลย เตือนคุณ เอ็นดูคุณ แล้วก็ให้เมสเสจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเรียนรู้เกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณจะใช้ชีวิตกับทางโลก อย่างเช่นความเครียด การสะสม การทำงานหนัก เออ ทางด้านวัตถุมาก อืม นะคะ มาดูว่าที่อยู่อาศัยของคุณหรือว่าเจ้าที่ที่บ้านคุณเป็นยังไง เจ้าที่ที่บ้านคุณเป็นยังไง The Magician เจ้าที่ที่บ้านคุณนะ ว้าว เจ้าที่ที่บ้านคุณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ บางคนก็ มีพระพิฆเนศนะคะ พระศิวะ มีเยอะอะ มีของ <laughs> พระพระพิฆเนศ พระศิวะ พระแม่รัศมีนะ เพิ่งไปอวยพร เพิ่งไปไหว้พระ ไม่ใช่ เพิ่งไปขอพรมานะคะ แต่คุณน่าจะเป็นสายพระพิฆเนศด้วยแหละ แล้วหรือพญานาคก็ได้นะคะ เยอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่สถานที่ที่คุณอยู่ หมอโบบอกเลยว่าดีมาก ดวงปังดวงเฮงมากเห็นไหม สถานที่ที่คุณอยู่ดีมากๆ คือเหมาะเหมาะกับพื้นดวงของคุณนะคะ บางคนอาจจะมี บ้านเลขที่ มีเลขห้าเหรอ บางคนมีเลขห้า บ้านเลขที่มีเลขห้า มีเลขหนึ่ง เลขห้าเลขหนึ่ง อืม เลขสี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดี นะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ เกื้อกูลเกื้อหนุนนะคะ ไม่ว่าการเรียนการศึกษา การทำงานของคุณอะแมทนะคะ เออ ทำงานในลักษณะสายแบบ สาย สายกุศลเหรอ สายแบบช่วยผู้คนอะไรยิ่งแมทมากนะคะ จะประทานพรให้คุณตลอดเลย สาธุนะคะ บางคนเนี่ย ขึ้นมาเลย ดีมากๆ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งหมอโบไม่รู้อ่ะ บางบางบางคนอาจจะเป็นโรคแบบว่าเบื่อสังคมอ่ะ ที่ที่คุณอยู่จะไม่ค่อยอยู่ใกล้สังคม แต่คุณอาจจะเป็นแบบว่าบางคนอยู่ใกล้น้ำใกล้ป่าใกล้ธรรมชาตินี่ดีมากนะคะ คุณจะเป็นแบบปลีกวิเวกนิดนึง นะคะ สถานที่ที่คุณอยู่ไม่ค่อยมีใครไปเยี่ยมคุณหรอก เพราะว่าคุณคุณไปอยู่แล้วไม่ใช่คุณเป็นโรคเครียดนะ คุณไม่อยากจะเจอใครอ่ะ เออ แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาวุ่นวาย <laughs> นะคะ คุณแบบว่า เป็นแบบคล้ายๆแบบว่าสันโดษอ่ะ เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านอาจจะไม่ชอบความวุ่นวาย นะคะ ไม่ชอบความวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ชอบให้คุณแบบว่าเจริญทางสายสายศึกษาสายธรรมะนะคะ สายสายบุญสายกุศลอย่างนี้ด้วยนะคะ กำลังจะมีโชคขึ้นมาจริงๆด้วย ภายในหนึ่งเดือนน่ะ อ่ะ มาดูว่าควรทำอะไรไหมนะคะ กับเจ้าที่เจ้าทางเป็นยังไง เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ที่บ้านคุณ อยากสื่ออะไรถึงคุณตอนนี้ อยากให้คุณทำอะไรที่เป็นการช่วยเหลือหรือการกุศลอะไรไหม เจ้าที่เจ้าทาง เสแสร้งเฟกขึ้นมา เหนี่ยวรั้ง คุณอาจจะอยู่กับใครที่เสแสร้งหรือเปล่า แล้วมันเหนี่ยวรั้งกันและกัน นะคะ เหนี่ยวรั้งกันและกันอย่างเงี้ย น้องว่าทำไมไพ่ออกมาแบบนี้ ความลับ พูดไม่ได้ เพราะไม่ได้ให้บอกตอนนี้อะค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้บอกตอนนี้ ไม่มีอะไรจะบอก ทุกคนมีความลับของใครของมัน นะคะ แล้วสถานที่ที่คุณอยู่ก็อาจจะเป็นแบบ พระโพธิสัตว์กวนอิมเหรอ บางคนมีพระแม่กวนอิม สถานที่ที่เราอยู่ดีนะคะ อ่า เขาเรียกอะไร เจ้าที่ของคุณ น่าจะมีจิตใจที่ดี จิตใจที่เมตตานะคะ น่าจะเคย สถานที่นั้นน่าจะเคยมีเกี่ยวกับรูปปั้นหรือว่ารูปภาพหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ อืม ตัดขาด เหนี่ยวรั้งตัดขาด เจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทาง ให้ น่าจะแบบว่าให้คุณตัดขาดกับ อะไรที่มันเหนี่ยวรั้งคุณ โดยเฉพาะ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ เขาคือใครอ่ะ เกี่ยวอะไรกับการใส่หน้ากากเสแสร้งคะ อาจจะต้องแบบว่า ให้เราตัดขาดกับคนที่เสแสร้ง หรือการใส่หน้ากาก นะคะ มีเขาอยากจะบอกคุณ มันเป็นความลับนะ มันเป็นความลับ คนธาตุไฟเหรอ สักพักหนึ่งแล้ว คนธาตุไฟมีความลับกับคุณนะ <laughs> เจ้าที่บอก คนธาตุไฟ อยากจะให้คุณตัดขาดหรือออกจาก วงจรของการเสแสร้ง นะคะ มีบางอย่างเหนี่ยวรั้งมันเกี่ยวกับอะไรอะเจ้าที่ ให้ ให้ตัดอะไรเหรอ ให้ตัดอะไร ที่มันเหนี่ยวรั้ง แต่พูดไม่ได้อยากให้คุณไปหาทางเอง ช่วยอะไรเหรอ อยากให้ช่วยไหม อยากให้ช่วยเหรอ หรืออะไร เหนี่ยวรั้งนี่คืออะไร ผลประโยชน์ บางคนคุณอาจจะอยู่กับใครเพราะว่าผลประโยชน์หรือว่าเงื่อนไขก็ได้นะ ซึ่งเขาก็เห็นอยู่นะคะ อืม ซึ่งเขาก็เห็นอยู่ ต่างคนต่างมี toxic หรือเปล่า อืม มึง มึงกำลังจะตัดขาดหรือตัดใจนะคะ แต่มันก็ยังมีคำว่าผลประโยชน์เข้ามาอยู่ ต้องใส่หน้ากากใส่หากันนะเป็นไหม เออ นั่งสมาธิให้เขาค่ะ ทำสมาธิอุทิศแผ่พลังงาน บุญให้เขานะคะ แค่นั้น หรือว่าสมาธิจะเจอคำตอบนะคะ กับสิ่งที่คุณสงสัย แต่หมอว่าคุณไม่ได้สงสัยคุณรู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรนะคะ อืม เอาละค่ะ ภายในหนึ่งเดือนนี้จะมีโชคนะคะ เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เป็นเรื่องดีๆกับตัวคุณ แต่สิ่งที่ควรระวังอาจจะเป็นการถูกทำอะไรลับหลัง หรือว่าอย่างที่บอกเสแสร้ง หรือว่า toxic แต่ถ้าคุณรู้อยู่คุณจะเจ็บทำไมล่ะนะคะ แต่หมอบอกว่าก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อะไรจะเกิดมันก็เป็นสิ่งที่มันถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ เราก็แค่มาเรียนรู้ยอมรับมัน ถ้ามันเกิดขึ้นเราก็อ๋อโอเค แล้วไงต่อ <laughs> นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีที่จะเข้ามานะคะ มันมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น ปาฏิหาริย์ชื่อเสียงโชคลาภความสุข ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ